ส่วนที่เราได้จั่วหัวไปครับคุณเกรซ ในวงการ World Rally
อ่า
ที่เพื่อนๆได้สอบถามกันเข้ามานะครับว่า อยากให้มีข่าวสารในวงการแรลลี่มากขึ้น
ครับ
นะครับเอาละเดี๋ยวขออนุญาตเปิดด้วยข่าวนี้กันก่อนครับคุณเกรซ
ครับ
สองทีมใหญ่อย่างโตโยต้าและก็ฮุนไดก็ได้เปิดตัวรถแข่งใหม่ในศึก World Rally Championship สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่า W WRC ที่เราคุ้นเคยกันดีนี่เอง
ครับผม เริ่มจากทีมแชมป์โลกครับ ทีมไม่ใช่ทีมแชมป์โลกดิ เจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกปัจจุบันมาจาก โตโยต้ากาซูเรซิ่งทีมฮะ
ใช่ครับเซบาสเตียนโอกิเย
ครับผม ก็เนี่ยฮะ ทีมโตโยต้า เผย line up รวมถึงลายรถแข่งด้วย
อืม
ครับ รถแข่งยาริส ดับเบิลยู อาร์ ซี
ครับ
ครับผม ที่จะใช้ลงป้องกันแชมป์โลกในปีนี้ฮะ
อืม
ครับผม เป็นไงคุณ
อยากได้อ่ะ
สวยนะ
เออ
อืม
แล้วเขาเขาก็มาจำหน่ายในเมืองไทยด้วยนะแต่ว่า
เป็นรุ่นพิเศษครับ จี อาร์ Yaris
ขายกี่คันคุณเคน
เขามีโควต้าจำกัดอะครับ
อืม
ผมแว่วๆมาหลักสิบเนี่ยแหละฮะ บ้านเรานะ ที่ได้ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับ
ครับ ซึ่งราคาก็ โอ้ล้านกว่า
<laughs>
แต่ถ้าคุณมันได้รถสเปคพิเศษนะ
เออ
ก็เหมือนแบบถอด ถอดร่างมาจากรถ World Rally Championship อะครับ
อืม
ถ้าแฟนๆชอบจริงๆผมว่า มีเก็บไว้สักคันก็ดีนะ
อืมหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ เขาเป็นอย่างนี้เลยนะตัว จี อาร์
แต่มันไม่มีพวก part อย่างอื่นนะคุณครับมันไม่ไม่ดุขนาดนี้
ก็ต้องมาแต่งเอาเองแหละ
ใช่ใช่
เออแต่อย่างน้อยก็ได้ ดี เอ็น เอ มาจาก ดับเบิลยู อาร์ ซี อ่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าโหมาอย่างนี้เต็มๆผมว่าไม่น่ารอด
ไม่น่ารอดคือ
โดนตำรวจซิลแน่ๆฮะ part มาเต็มขนาดนี้
ใช่ครับแล้ว โตโยต้าเนี่ยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด line up เป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็ยังคงนะฮะ line up ปีนี้ก็นำทัพโดยเซบาสเตียนโอกิเย่ครับ แชมป์โลกคนปัจจุบัน ครับผม
เพิ่งที่ จะต่อสัญญากับทีม
อ่า
มาในปี สองพันยี่สิบเอ็ดแต่ก็ต่อไปแค่ปีเดียวนะ
ครับ อืม
อืม
ครับผม ส่วนเพื่อนร่วมทีมก็เนี่ยฮะ นอกจากโอกิเยก็มีเอลฟินอีแวนส์ครับ
ครับ
อ่า นักขับ จากสหราชอาณาจักรครับผม
อืม และอีกคนหนึ่ง
รวมถึงเคลเล่โลวันเปลล่าครับ นักขับฟิน ครับผม
ฟินนี่คือ
ฟินแลนด์ครับ
อ๋อนึกนึกว่าเป็นอาการแบบมันฟินสุดยอดไปเลยอย่างเงี้ย
อ่า ไม่ใช่คุณ เฮ้ย แต่ปีนี้มีนี่นักขับญี่ปุ่นด้วย
เออ
ครับผมที่ได้ลงขับให้กับโตโยต้าในปีนี้ฮะ
ใช่ครับ
ก็คือทากาโมโตะคัตสุตะ
ใช่ครับแล้วก็
ครับ
เอ่อล่าสุดเนี่ยทางด้านของโอกิเยนะครับก็ได้นำรถแข่งลง shakedown แล้วก็ทดสอบสนามที่มอนติคาโลซึ่งจะทำการแข่งขันเป็นสนามแรกในสุดสัปดาห์นี้เอง
ครับเป็นสนามเปิดฤดูกาล
อืม
ครับผมนี่เลยนะบรรยากาศภายในรถแข่งคุณดูสิครับคุณเก๋า
โคตรโคตรเจ๋งอะ
นะ
เออ
ใส่กันอืมเนี่ยฮะรถแข่ง Yaris WRC ครับผมบรรยากาศของโมนาโกก็เนี่ยฮะหิมะแล้วมีทาง tarmac ก็คืออ่าทางลาดยางครับ
ใช่ครับก็จะสลับกัน
ครับผม
แต่จริงๆแล้วแรลลี่มอนติคาโลเนี่ยก็ถือเป็นสนามเปิดฤดูกาลของ WRC มาตั้งนานแล้วนะ แล้วก็ด้วยตารางการแข่งขันที่วางไว้เนี่ยก็จะเปิดกันประมาณนี้แหละครับ
อืม ครับก็ช่วงปลายเดือนมกราคม
อืม ใช่ครับ
ประมาณนี้
คุณมองว่าไงเส้นทางการป้องกันแชมป์โลกของโอกิเย
ก็นั่นแหละฮะฝีมือเขามีอยู่แล้วโอกิเย
อืม
ครับฤดูกาลที่ผ่านมาก็เริ่มเริ่มได้ไม่ดีเท่าไหร่แต่สุดท้ายก็นั่นแหละฮะคู่แข่งพลาดด้วยอะไรด้วยสุดท้ายก็ขึ้นบัลลังก์แชมป์โลกได้ปีนี้ก็น่าจะยังเหนื่อยนะผมว่า
อืม
ครับก็ต้องรักษาฟอร์มตัวเองให้ได้ครับซึ่งคู่แข่งก็แข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนในปีนี้
ใช่ครับคู่แข่งที่ก้าวขึ้นมาต่อสู้แล้วก็ต่อกรกับทางด้านของโตโยต้า
ครับ โตโย ครับ
นั่นก็คือรถแข่งฮุนได
ไหนครับ
นี่ครับ
เอามาชมครับคุณเก๋า
นี่คือคลิปการเปิดตัวของทีมฮุนไดมอเตอร์สปอร์ตนะครับที่จะใช้ลงทำการแข่งขันในศึก World Rally Championship สองพันยี่สิบเอ็ด
ครับผมนี่เลยนี่คือ line-up ที่จะใช้ในปีนี้ด้วยครับ
ใช่ครับ ก็นำโดยเทียรี่ นอยวิลออสทานัก
ครับ ครับดานี่ซอโด
ครับผม
แล้วก็เคลกบีนครับผมสี่คน
โอ้โห แล้วดูคอนเซปต์การเปิดตัวนี่เหมือนแบบด็อกเตอร์สเตรนนะ
<laughs>
<laughs> มาสายเวทอะ
ครับนี่แหละคุณดูนี่ปัน
โอ้โห แล้วนี่ใส่แว่นมาเหมือนด้วยนะ
อืม
<laughs> นอยวิลเนี่ย นอยวิลเนี่ยเปิดตัว co-driver คนใหม่เป็นผู้หญิงด้วยนะครับ
อืม
เขาต้องดูว่าจะเข้ากันได้ดีแค่ไหน
ครับ
แดนนี่ซอโดครับวันนี้
นี่ครับยอดฝีมือชาวสเปนครับ
มันพอมานั่งดูข่าวของ World Rally เนี่ยผมทำให้ผมนึกถึงเซบาสเตียนโลบเหมือนกันนะ
อืม
ตั้งแต่ตอนที่โด่งโด่งดังแล้วก็ dominate การแข่งขัน World Rally Championship ได้กับซีตอง
ครับโอ้โหคือ ยอดฝีมือเลยครับโลบเนี่ย ไปขับรถอะไรก็ได้ฮะ
ใช่ครับก็ไป
ไต่เขาไพพีก็ได้แชมป์
เออ
เหลือไปเนี่ยฮะดาก้ายังลุ้นๆดอนๆอยู่ยังไม่ถึง
ดู ดูงองแงงองแงนิดนึงนะไปได้
นั่นแหละคุณผมว่าเขาก็หมายมั่นปั้นมือนะกับเวทีแบบดาก้าเนี่ยฮะ
อืม
แต่มันยากอะ แข่งสิบกว่าวัน
ใช่ครับ
ครับ
เนี่ยครับโฉมหน้าของรถแข่ง ไอ ทเวนตี้ หรือว่า ไอ ยี่สิบ
ครับ
ของ Hyundai ที่จะใช้ลงทำการแข่งขันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ครับ
อ่ามาดูภาพกันชัดๆครับคุณเกต
อืม
ภาพรถแข่ง Hyundai ไอ ทเวนตี้
เป็นไงล้อหน้าส้มล้อหลังดำ
อืม เออ
ไงไม่ธรรมดา
<laughs> เฮ้ยมันเท่นะ
ครับผมว่ารถสวยดีนะฮุนไดอ่ะ
สวยครับสวย อยากให้มาขายบ้านเราจังเลย
อืมบ้านเราฮุนไดทำแต่รถตู้ครับตลาด
เออแต่
เน้นไปทางรถตู้
เมื่อก่อนเขาก็ทำรถรถยนต์นั่งอยู่ประมาณ สองสามรุ่นนะผมเคย
โซนาต้าอะไรพวกนี้ครับ
เอ อผมเคยไปทดสอบอยู่ที่ กัมพูชาก็ขับสนุกดี
ครับ
อืม
แต่ตอนนี้เขาเน้นขาย เอช วัน อย่างเดียวเลยคุณ
อืมก็ไปทางโน้น
ครับแล้วก็ถ้าเป็นรถนั่งก็จะเป็นรถไฟฟ้าเลยฮะ
อืม
ครับ
ก็ต้องรอดูทิศทางเพราะว่าเจนใหม่ของยานยนต์โลกเนี่ยจะมาทางรถไฟฟ้ากันเยอะแล้วนะ
ครับปีนี้ผมว่าได้เห็นกันเยอะแล้วบ้านเรา
ใช่ครับตัวที่เป็น Full อี วี ก็เยอะเหมือนกัน
อืม
นี่คือ ไอ ทเวนตี้ ครับซึ่งเป็นรถแข่งของ Hyundai
ครับ
แล้วเราก็ยังมีภาพนะครับของ
อีกหนึ่งค่าย
นี่เลย อีกหนึ่งค่ายนะครับสำหรับการแข่งขันใน World Rally Championship
ครับ
เนี่ยครับมันคือ Ford Fiesta Rally ทรี
อือหือ
ของ M Sport ครับคุณเกรซ
ครับ M Sport Ford ดับเบิลยู อาร์ ที
คือหลายๆคนก็เป็นที่กังวลนะว่า Ford นั้นจะ เออ M Sport สิ
ใช่
M Sport เนี่ยจะส่งทีมลงแข่งขันในรายการ World Rally Championship หรือเปล่า
ครับ
อืมท้ายที่สุดพวกเขาก็ออกมาเปิดเผยอย่างเป็นทางการนะว่า
อืม
พร้อมที่จะลุยต่อ
ครับ
ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ครับ
กับ Ford Fiesta Rally ทรี
อือฮึ
นี่แหละ
ครับก็มีนักขับสามคนครับปีนี้ ติมูซูนิเนนครับนักขับฟินแลนด์
อืมครับ
กัสกรีนสมิธครับจากสหราชอาณาจักรครับแล้วก็ อาเดรียง โฟโฟแม็กมั้ง โฟมัวสักอย่างฝรั่งเศส
อืม ไหน
เนี่ยคุณน่าจะโฟมัวนะ
อ่า
ครับ ซึ่งจะได้ทำการแข่งขันในปีนี้ด้วยแต่ก็ยังไม่ได้ยืนยันว่าจะแข่งกี่สนามครับสำหรับนักขับฝรั่งเศส
อืม
หลักๆก็สองคันก่อนครับสำหรับ M Sport Ford ดับเบิลยู อาร์ ที
ครับ
ครับ ซึ่งฮะรถ
สวย
Ford บนเวทีเวลลี่นี่ก็ ลุยมาอย่างยาวนานเหมือนกันนะฮะ
ก็เป็นหนึ่งในรถแรลลี่ที่ประสบความสำเร็จนะ
ครับ
แต่ว่าในยุคที่ Ford ลุยหนักๆ แล้วก็ยุคที่ Ford ส่งส่งทีมโรงงาน Ford ลงแข่งขันด้วย
ครับ
นะครับ แล้วก็ทำป้อนรถให้กับ ทางด้านของ M Sport เนี่ย
อืม
ยุคนั้นเนี่ยมันเป็นยุคที่เซบาสเตียนโลเขา dominate อยู่
ครับ
ซีตอง เอาง่ายๆขนาด เซบาสเตียนโอกิเย่ที่ว่าแน่ๆเนี่ย
ฮะ
ก็ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะเซบาสเตียนโลบได้
ใช่
ในตอนนั้นนะ
คือคลองครับ
ก็เป็นเงาของโลบอ่ะ
ใช่
พอโลบออกมา พอโลบออกจากการแข่งขันปุ๊บนะครับ
อ่ะ
ตัดสินใจ retire จาก World Rally เนี่ย
ครับ
ก็เหมือนส่งไม้ต่อให้แชมป์อย่างโอกิเย่โอกิเย่ยังยังอยู่ในซีตอง
อ่า
สองสาม ปี
ครับ
ก่อนที่ซีตองจะตัดสินใจถอนทีมออกไป
ครับ
อืม
ก็ฉายเลยไม่มีลบ โอเยเยฉายแวว
อืม
เนี่ยแหละฮะ
ก็มาติดตามกันดูนะครับว่า World Rally Championship ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะออกสตาร์ทสนามแรกเนี่ย
ครับ
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะ
ครับ
ก็คือพฤหัส
อ่าฮะ
ที่ Rally Monte Carlo ก็จะเริ่มจาก shakedown ก่อน
ครับ
shakedown แล้วก็จะเข้าสู่ Super Special Stage ก็น่าจะเป็นช่วงค่ำๆนะ ค่ำๆที่โน่นของมอนติคาโลอ่ะ
ครับ
เป็นเป็น stage show ก่อนอ่ะ
อืม
อืม แล้วก็เริ่มการแข่งขัน stage แรกจริงๆก็ในช่วงเช้าของวันที่วันศุกร์ที่ยี่สิบสอง
ครับ
อืมก็ต้องมาติดตามมันดู
แล้วก็ลากยาวไปนู่นถึงวันที่ยี่สิบสี่วันอาทิตย์เลย
ใช่ครับ
ครับ